สวัสดีแฮมแฮมสวัสดี อันนี้คือแบบมาไลฟ์แบบ มาไลฟ์แบบยังไงอะคือ มาไลฟ์แบบฉุกละหุกมากอะเพราะว่า หนูเพิ่งเห็นว่าหนูแบบยังไลฟ์ไม่สำเร็จลุล่วงอะหนูนึกว่าหนูไลฟ์สำเร็จลุล่วงไปแล้วอะ ทุกคนเข้าใจใช่ปะแต่คือพอมาดูเอาเฮ้ยมันยังไม่สำเร็จลุล่วงแล้วนี่คือวันที่สามสิบเอ็ดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับนั่งรถอยู่เหรอใช่ครับพี่นั่งรถไฟเหาะอยู่ สวัสดีค่ะดีจ้าฝนตกไหมไม่ตกนะคือตอนแรกอะบ้านหนูแบบครึ้มมากใช่ปะหนูก็เลยนึกว่าเออมันจะตกอะไรอย่างงี้แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ตก ว่าไงครับคุณทิชิดาว่าไงครับดีครับเป็นไงบ้าง <laughs> มามาไปไหนให้ทายว่าไปไหนไปที่ที่คนไปเยอะมากวันนี้ใบให้ ดีจ้าดีครับ last day last day อารันมาใช่ last day ของแท้ ดีนะหนูเข้ามาดูในไลฟ์ก่อนคือตอนแรกอะหนูเหลือคลิปหนึ่งอันใช่ป่ะแล้วหนูก็แบบ เออลงคลิปไปแล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่สำเร็จลุล่วงสักทีอะไรอย่างงี้หนูก็ดูเอ้าไลฟ์เหลือไลฟ์นี่นารันมาขับรถอยู่แล้วครับพี่หนูยังหนูเกิดมาหนูยังไม่เคยขับรถเลยค่ะหนูยังขับรถไม่เป็นเลย งานหนังสือผิดผิดผิด คือกำลังจะพิมพ์ recap ทุกอย่างดูหนูก่อนละกัน คือ หนูว่าไลฟ์เนี้ยยัง recap ไม่ได้เพราะหนูแบบไลฟ์หนูจะมาไลฟ์แป๊บเดียวใช่ปะมันยังไม่คุ้มค่ากับการ recap อะวันนี้แบบตอนนี้คุยเล่นก่อนได้ไหมเพราะว่า เดี๋ยวไว้แบบว่ามาไลฟ์นานๆเราค่อย recap อะไรอย่างงี้ดีไหมเราจะได้สาระกันแบบเต็มๆราชมังเหรอ ถูเอ้ยทำไมรู้เอ้ยไม่ได้ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าเออ <laughs> อุ้ยคุณสำหรับ ทองอะไรอ่ะขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์ กีฬาสถานเออสองวันที่ผ่านมาเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมเหรอ มันไม่ได้เหนื่อยแบบเอาจริงๆบ้านคอนเสิร์ตอะหนูรู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยกว่าคอนพี่ลีนะด้วยซ้ำไม่รู้ทำไมแต่ว่ารู้สึกว่า ทุกคนมึนหัวกันปะมันค่อนข้างสั่นนิดหน่อยแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยมากอะทั้งคอนเสิร์ตทั้งงานวันอีกวันนึงเลยอะ รู้สึกว่าทั้งวันนั้นมันไม่ได้เหนื่อยมากแบบไม่รู้ทำไมแต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยกับการที่ต้องตื่นเช้ามากกว่าเพราะว่าส่วนตัวเป็นคน ไม่ค่อยสนิทกับการตื่นเช้านึกออกปะ อืมแต่ว่า ถ้าเรื่องถ้างานโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยเหนื่อยหรือว่ามันเหนื่อยตอนซ้อมไปหมดแล้วไม่รู้อะเพราะว่าซ้อมค่อนข้างเยอะมาก ไปคอนพี่โอมป้าอุ้ยดะเนี่ย พี่เก่งไง ฝากโหวตพี่โอมด้วยนะครับ หนูโหวตตัวงั้นโถถ้าหนูจะเอาตังไปโหวตพี่โอมหนูเอาตังมาโหวตตัวเองก่อนดีกว่าตอนนี้ ตื่นจริงตื่นเช้าฉ่ำง่วงใช่แล้วแบบเช้ามากเพราะว่าเหมือนมันมีเหตุการณ์แบบว่า เออแผ่นดินไหวด้วยใช่ปะแล้วก็ทำให้แบบวันนั้นแบบก็ไม่ได้ซ้อมตอนแรกก็เครียดแล้วว่าเฮ้ยตายจะได้ซ้อมไหมวะอะไรอย่างงี้แต่ว่า ก็เลยต้องมาซ้อมตอนเช้าของวันจริงก็เลยทำให้มันแบบเช้าเข้าไปใหญ่ ก็เธอตามจีบพี่เลยนะจนเหนื่อย สิบเอ็ดเมษายนเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่เออใช่สิบเอ็ด เขาประกาศยังว่าใครไปบ้างถ้าใครว่างก็ มาบึ่งมาเจอกันแล้วกันนะ ฝากตะโกนเพลงเธอทำให้ฉันเสียใจดังๆที มัน ทำนองมันคือยังไงนะ ไม่รู้อะ เจอกันวันสงกรานต์ได้อยากให้ ซี จี เอ็ม จัดวันสงกรานต์อีกอะอยากคืออยากเล่นน้ำสงกรานต์ไม่ใช่เลยหรอกอยู่ยาวอยู่ยาวเลยไหมห้องเกมที่เชียงใหม่คิดถึงแล้วมาเจอแน่คือกลับไป เดี๋ยวใบขออนุญาต spoil ได้ไหมเกี่ยวกับ cast เกมเพราะว่าได้แหละเพราะมันแบบ cast เกมมัน spoil ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบเออความลงความลับความในความอะไรก็ตามก็เดี๋ยวจะ cast เกมแล้วมีมีตาราง cast เกมแล้วถ้าไม่มีอะไรฉุกละหุกแบบ เอเลี่ยนบุกโลกอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ยกเลิกอ่ะก็คือจะ cast วันที่แปด อืม cast วันที่แปดนะถ้าเอเลี่ยนไม่บุกโลกจำไว้ทุกคน เชียงใหม่คิดถึง ซี จี เอ็ม เออทุกหนูคิดถึงเชียงใหม่เหมือนกันพูดพูดตรงๆป่ะคือ หลายครั้งที่มาทำงานที่กรุงเทพใช่ป่ะเออก็จะคิดถึงกรุงเทพอะไรอย่างงี้แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ มาทำงานที่กรุงเทพแล้วแบบคิดถึงเชียงใหม่มากแบบไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าอยากกลับแล้วอ่ะรู้สึกว่าอยากกลับไปพักผ่อนนะรู้สึกว่าอยู่ที่นั่นแล้วมันได้ได้พักผ่อนได้ทำอะไรอย่างเงี้ย วันที่สิบเอ็ดมีอะไรบ้างอ่ะเอาจริงๆหนูก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเลยค่ะพี่ไว้แบบว่าเขาประกาศไหมหนูกับพี่อาจจะได้รู้พร้อมกัน เล่นเล่นน้ำไหม I don't I don't know อ่ะ เล่นน้ำไหมถ้าใครอยากเล่นก็พกมาแล้วกันนะเดี๋ยวหนูก็จะ อืมพกไปเหมือนกันน้ำลายของหนูเอง กลับยาวเลยปะใช่เอารอบนี้จริงๆคิดว่าจะกลับยาวเหมือนกันแต่เพราะว่าสงกรานต์มันก็หยุดแบบไม่นานมากใช่ปะก็เลยไม่รู้ว่าถ้ากลับมาแล้วมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ยาว หรือไม่ก็คิดว่าจะกลับมาคือต้องดูก่อนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับ พี่ม่อนเป็นไงบ้างพี่ม่อนโอ๊ยจมน้ำไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครชุบชีวิตพี่ม่อนขึ้นมาได้หรือเปล่าสงสารพี่ม่อนมาก Hey what's up nothing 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 Hey คิดถึงเชียงใหม่แล้วคิดถึงพี่ลีนะไหมโอ้ยเพิ่งเจอกันเมื่อวานค่ะ ตลกมากกับตอนนั้นทุกคนกำลัง ซี จี เอ็ม กำลัง ถ่ายรูปกันอยู่แบบ กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังนั่งรวมตัวกันเพื่อที่จะถ่ายรูปกลุ่มใช่ไหมถ่ายรูปหมู่แล้วพี่ลีนาก็เดินมาเออแล้วก็หนูก็บอกถามพี่ลีนาว่า พี่ลีนาคะหนูมีคำถามอะค่ะพี่ลีนาจะกลับมาทำไมคะอะไรอย่างงี้แบบกลับมาแบบ หมายถึงว่าแบบเข้าใจปะเข้าใจบริบทปะแบบเออพูดเธอแซวเล่นๆขำๆแล้วเหมือนพี่ลีนาก็พูดกลับมาว่ามีห้องว่างไหมคะอะไรอย่างงี้ก็เหมือนแบบเออพี่ลีนาไม่มีห้องอยู่นู่นนี่นั่น อืมพี่ลีนาก็น่ารักดีแต่คือมีคนคุยกับพี่ลีนาเยอะมากหนูก็ได้เออได้คุยนิดหน่อยนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้เขาคุยกับคนอื่นต่อเพราะว่าคนต่อคิวคุยกับเขาเยอะ เจอกันเมื่อวานบอกหรือขิง เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิหนูพูดผิดทุกคนมาลืนมาลืน อืมพี่ลีนากำลังเปลี่ยนคอนโดใช่แล้วพี่ลีนาก็เปิดรูปคอนโดเขาให้ดูหนูก็แบบหุยน่ากลัวมากคือตอนแรกหนูเห็นแล้วว่าเขาอะลงใน ไอ จี ไม่ก็เห็นใน Facebook หรือทวิตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละว่าแบบเขาลงรีบประกาศ please เพื่อลาเออเอาจริงเหรอเออเดี๋ยวแบบขอให้เขารีบประกาศแล้วกันเนาะเห็นเขาลงแล้วหนูก็หุ้ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะสมมติถ้าหนูอยู่ข้างบนคอนแบบแบบคอนโดสูงๆแล้วหนูเจอภัยพิบัติอย่างเงี้ยหนูคงแบบ เอาไงดีวะกับชีวิตขนาดตอนที่เกิดเหตุใช่ปะหนูอะไม่ได้อยู่ที่สูงมากอะทุกคนหนูยังแบบตอนแรกหนูก็เป็นเหมือนหนูเป็นเหมือนประชาชนทุกคนเลยหนูคิดว่าหนูอยู่ดีมึนหัว มาแล้วเฮ้ยมึนหัวเป็นอะไรวะ แล้วก็แบบเฮ้ยสักพักไม่ใช่แล้วคนได้ยินเสียงคนเริ่มโวยวายแล้วก็แบบ เฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วมาหยิบรีบมาหยิบโทรศัพท์แล้วก็ดูในทวิตแล้วก็ขึ้นว่าแล้วตอนแรกหนูหนูดูเร็วมากใช่ปะไอแท็กมันก็ยังไม่ขึ้นว่าแบบแผ่นดินไหวอะไรอย่างงี้ ก็กลายเป็นหนูก็เลย search keyword แผ่นดินไหวสรุปว่ามีคนโพสต์เหมือนกันว่าแบบแผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวแล้วหนูก็เลยอ๋อรู้แล้ว oh my god แผ่นดินไหวแล้วแบบเห็นด้วยว่าแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่หนูก็แบบเฮ้ยหนูนึกว่ามันไหวที่เฉพาะที่กรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสรุปว่าที่เชียงใหม่ก็ไหวด้วยเหรอเนี่ยก็เลยงงว่าอุ้ยมันไกลขนาด ก็เลยแบบงงมาก นี่อยู่ชั้นเจ็ดวิก็ยังดีที่ชั้นเจ็ดแบบไม่ใช่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยมาดูครั้งแรกจ้ะ แต่ว่าชื่อคุณนะ นี่ไงสิ่งแรกที่ทำดูทวิตก่อนเช่นกันใช่คือเอาจริงๆป่ะคือรู้สึกว่าชอบทวิตมากนะคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบ มันมีค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มากๆอ่ะไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าบางแอปใช่ไหมอย่างเช่น Facebook อย่างเงี้ยคนก็จะค่อนข้างเริ่มเล่นน้อยลงใช่ป่ะแต่ว่าทวิตก็เป็นอีกแพลตฟอร์มนึงที่แบบ คนแบบ ยังเล่นเรื่อยๆอ่ะไม่รู้ดิแล้วมันก็ดูแบบมีจุดประสงค์ของมันอ่ะไม่รู้เข้าใจป่ะหนูอธิบายไม่ถูกอ่ะ ที่เชียงใหม่ไหวหนักมากยืนเฉยๆยังแทบจะล้มเออน่ากลัวแต่บ้านถ้าทุกคนในนี้ปลอดภัยก็โอเคค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย อะไรอย่างงี้ละกันเนาะอ่านแท็กลานนาไหม อ่านแท็กลานนาไหมคืออะไรอ่ะในหมายถึงในทวิตเหรอ วันนั้นกินข้าวครบสามรอบกินวันนั้นคือกินข้าวสามรอบไม่ทันสักรอบโห จบทวิตเตอร์เร็วโคตรใช่ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่รันมาเจอแผ่นดินไหวอันนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกอ่ะหนูเคยเจอแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นทุกคนตอนนั้นหนูไปนอนที่เมืองอะไรวะ เมืองอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องไปกลับไปถามที่บ้านก่อนว่าหนูนอนเมืองอะไรแบบว่า มันเป็นแล้วนอน feel แบบเรียวกังอะไรเงี้ยไม่ได้เรียวกังหรอกนอน feel แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบบ้านๆก็คือเรียกว่าเรียวกังปะคือไม่รู้ว่าเรียกถูกเรียกผิดอะนะแต่เป็น feel แบบบ้านๆของญี่ปุ่นใช่ปะแล้วเหมือนเป็นเป็นเมืองเขาๆนิดนึงแล้วเขาแบบเหมือนรู้เหมือนรู้ก่อนอยู่แล้วว่าเมืองนั้นอะมันจะ เกิดแผ่นดินไหวบ่อย อะไรอย่างนี้ ก็ แล้วก็ตอนนั้นก็นอนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออแผ่นดินไหวแต่มันแบบแป๊บเดียวไงแล้วเหมือนรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้ตกใจมากเพราะว่าเหมือนรู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันเกิดเมืองนั้นมันเกิดแผ่นดินบิน แผ่นดินไหวได้ง่ายอะไรอย่างนี้ อยู่ญี่ปุ่นแจ้งเตือนเร็วนะอืมแต่ว่าอันนี้นานมากแล้วอะไซตามะปะอืมใช่หรอ ไม่ไม่นานๆทีจะ นานาจะ return พีคแล้วนะเราซึนเกินใช่นี่ไงที่หนูไลฟ์ครั้งที่แล้วแล้วหนูก็แซวเขาคือตอนอะคือตอนนั้นเออเขาก็ชอบมาแบบนู่นมาเล่นกันรู้นี่นะใช่ไหมแต่พอเห็นเขาเต้นแมงมุมพิษอือหือเขาคือเขาแบบอือคือเขาเหยินมากค่ะตอนเขาเต้นแมงมุมพิษกับพีกอะเขาเหยินมากหนูก็แบบแหมนานาเห็นนะนู่นนี่นั่นเออก็แซวเล่นกันตลกดี แต่คนญี่ปุ่นชิลมากครับตอนเกิดประเทศเขาใช่แต่หืมแต่นึกถึงพี่ลีนาเลยแต่พี่ลีนาเขาคงแบบไม่คาดคิดมันจะเกิดที่ไทยด้วยป่ะอะไรเงี้ย เออ เราไม่มีแจ้งตัวได้ไงกว่าจะรู้ได้ ก็จริง อืมถ้ามีก็ดีเนาะ หมายถึงยังไงอะแบบ คือถ้ามีอะมันก็ไม่ได้ทำมันทำให้เราแบบยิ่งมั่นใจมากขึ้นอะว่าแบบเราแบบ อธิบายไม่ถูกอะว่าเราว่า เคยไปโตเกียวกับโอซาก้าระบบเตือนภัยดีเออ แต่อย่างว่าแหละทุกคนมันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดที่ประเทศไทยอะนึกออกปะ โอ้ยใกล้ถึงแล้วดูหนูไปแล้วนะวันนี้มาคุยเล่นแบบจิบจอย แล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์ recap แบบทุกอย่างใกล้ๆนี้ แล้วเล็บก็หลุดด้วยแต่ข้างนี้ยังไม่หลุดแต่อีกข้างนึงหลุดแล้วบ๊ายบายทุกคนมาคุยเล่นเท่านี้แหละเดี๋ยวจะมาคุยใหม่นะจ๊ะ เพื่อนรักทั้งหลายหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน พวกคุณคือ best friend จนแบบนี้ยังไม่มี <laughs> ยังไม่ได้เลยเอ้ยเขาอาจจะ ทยอยส่งมาทีหลัง โชคดี enjoy นะได้ฝากบอกมาด้วยได้เลยเดี๋ยวดูเผื่อนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะ